บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกันอีกแล้วสลับฮานอยตรุษจีนนะทางช่องทางเลขเด็ดฮานอยนะครับอ่าช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนี่แหละในสมาชิกนะครับเนาะนะครับวัน อ่าพุธที่สิบแปดนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับกุมภาพันธ์หกเก้าสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับสวัสดีสมาชิกทุกคนด้วยนะนะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะครับผมขอสรุปผลก่อนนะสำหรับทางอ่าช่องทางฝั่งนี้ลงเฉพาะฮานอยนะครับแล้วก็เด่นสามตัวด้วยนะครับช่วงนี้เกาะฮานอยตรุษจีนไปก่อนในสมาชิกนะครับแล้วค่อยไปอ่า เน้นในรอบปกติกันนะครับผมเนาะนะครับหก เจ็ด แปดเมื่อวานผมเรียกวิ่งผมเน้นที่แปดนะสำหรับเมื่อวานนะครับใครตามฝั่งนี้เนาะชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะนะ <laughs> ด้วยนะนะครับผม อ่าคอมเมนต์ขอคนละคอมเมนต์ด้วยนะมาเช็คทักทายด้วยด้วยนะครับว่าว่ามีคนตามหรือเปล่าเนาะนะครับขอสรุปผลก่อนนะมาเช็คนะครับเนาะ บ้านเขียวผม บี ที แปดสองเจ็ดนะนะครับเมื่อวานผมเด่นแปดเมื่อวานนะเลขวิ่งผมนะนะครับพี่ผมไอ้ไม่ใช่พี่ผมวีสินอยตุจีนเออนะครับ นะครับจะลงไปโน่นอีกนะครับนะนะครับสรุปผลก่อนนะครับหกตัวไอ้ สามที่นั่งกับสองที่นั่งเมื่อวานนะสรุปผลนะ ยังไม่ชินฮานอยตุจีนนะครับสิบหกถึงสิบเก้าเด้อนะครับที่เขาประกาศผลเนาะนะครับสรุปผลเนาะ บางคนอ่านำแนวทางผมไปพัฒนานะครับน้อยพัฒนาแล้วก็สามัคคีอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะดูแล้วกันนะครับผม สรุปผลนะนะครับ สามที่นั่งเนาะนะครับสี่ห้าแปดหนึ่งเก้าเนี่ยมาเช็ค หนึ่งเก้านะเมื่อวานผมเด่นแปดนะครับเลขวิ่งผมเน้นที่แปดนะนะครับฮานอยตรุษจีนเมื่อวาน นะครับหกไม่ลงเจ็ดไม่ลงนะครับเมื่อวานนี้แต่ว่าแปดลงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับหกไม่ลงเนาะนะครับผม เจ็ดไม่ลงแปดไม่ลงนะครับอ่าแปดไม่ตัวไหนมั้งแปดสามแปดสี่แปดห้าอ่ามาชุดนี้นะครับผมมาชุดนี้เด้อนะครับผม นะครับ ห้าแปดแปดห้ามากลับตัวนะนะนะเบิ้ลไม่ลงนะฮานอยตรุษจีนนะครับผม ฮานอยตรุษจีนนี่เบิ้ลไม่ลงนะนะครับแต่ว่า จะมีหามนะที่ดูสถิติเขานะครับหรือไม่ก็เบิ้ลหน้านะครับผมอ่ะนะครับสรุปเมื่อวานนี้ผ่านนะ เลขวิ่งผมผ่านได้เมื่อวานนะครับผมเนาะแล้วก็เข้าในตัวเจาะด้วยในตัวเน้นด้วยเมื่อวานนะมีมาชิกบางคนถามว่าเออสูตรได้ดีไหมนี่แหละนะครับก็ดูแล้วกันในมาชิกนะเนาะนะครับเออนะครับวันนี้ก็ตามมาต่อนะสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะนะครับ นะครับผมคัดนะครับตัวเลขมาจากช่องหลักนะมาไว้ที่นี่แล้วก็คัดนะครับเลขวิ่งด้วยนะครับสำหรับช่องทางวันนี้จะได้มีอะไรที่มันแบบตื่นเต้นขึ้นมาด้วย นะครับผมเนาะนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับ ตามกันต่อเลขเด็ดฮานอยตรุษจีนนะครับอ่านะครับใช้คำว่าเลขเด็ดฮานอยตรุษจีนนะนะครับ คัดเน้นเหมือนเดิมนะ นะครับเลขเด็ดเนาะ ฮานอย ตรุษจีนนะครับผมวันที่สิบแปดนะวันนี้ ทับ สองทับหกเก้านะนะครับเอานะครับ เมื่อกี้วันนี้เอาให้จำเลยนะนะครับใช่ไหม <laughs> เออนะครับมาแล้วก็หาเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะจะได้เออนะคิดถึงนอยตรุษจีนกันเวลาเขาไม่ประกาศผลเนาะ นะครับอ่ะมาดูเลขวิ่งตัวเด่นผมนะ ตัวเด่นเด้อ เด่นสามตัวเหมือนเดิมนะนะครับ สามนะนะครับอ่า แล้วก็ หนึ่งนะ สองนะนะครับสามหนึ่งสองสองหนึ่งสามนะหนึ่งสองสามนะครับ เลขเด่นวันนี้นะพี่ปวีเดี๋ยวผมมาเน้นนะไอ้ไม่ใช่สิจะเป็นพี่ปวีแล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> เลขวิ่งเดี๋ยวผมมาเน้นนะครับผมนะนะครับเออนะครับสำหรับวันนี้เด่นตัวเดียววันนี้เลขวิ่งผมนะแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวเด่นละสามชุดเหมือนเดิมนะนะครับเด่นสามีนะครับ เก้านะ สามศูนย์ สามหนึ่งเด่นสามได้เด่นหนึ่งอ่ะ หนึ่งหกนะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะแล้วเด่น อ่าสองอ่ะ สองศูนย์ สองสาม สองสี่นะนะครับเบิ้ลนะวันนี้นะครับผม เบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สองสองสำหรับในทางเบิ้ลนะ อ่าตรงใจไหมตรงใจแคปคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้คัดแล้ว คัดทุกครั้งคัดทุกรอบ อ่ะมาดู ในตัวนี้เลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับเด่นสามนะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งผมเน้นนะครับสำหรับเด่นสามเนาะ สามหนึ่งหนึ่งสามนะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับและเด่นหนึ่งอ่ะนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะ สำหรับเด่นหนึ่งผมเน้น หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะแล้วก็เด่นสองนะสองศูนย์สองสามสองสี่ผมเน้นนะครับสำหรับเด่นสอง ทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดในมาชิกเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยหนึ่งหนึ่งสองสองเว้ยเบิ้ลนะครับน้อยตัวจีนนะเบิ้ลไม่ค่อยลงนะนะครับแต่ถ้าใครระวังการเบิ้ลมันก็บังเอานะครับแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะ สาม ตัวเด่น สามตัวเด่นเด่นสามตัวสามชุดนะนะครับ เก้าหกศูนย์นะครับแล้วก็ ศูนย์เจ็ดสามนะแล้วก็ หนึ่งแปดสี่นะนะครับสามจุดสามเป็นทางเอานะครับตรงใจไหมตรงใจแคปเลย อ่ะมาเน้นพี่ปกอ่านั่นมาเน้นมาเลขวิ่งผมเลยนะครับสำหรับ วันนี้จะไปพี่ปกวีแล้วนะครับผมอ่ะมาเน้นเลขวิ่งนะสำหรับฮานอยตรุษจีนนะนะครับ วันนี้นะครับอ่า ผมเด่นนี่นะนะครับสำหรับวันนี้นะนะครับเด่นที่ หนึ่งนะนะครับฮานอยตรุษจีนวันนี้เด่นหนึ่งนะครับตัวเลขผมได้เด่นหนึ่งนะนะครับรวมแล้วนะครับผมอ่านะครับนอกนั้นก็จะเป็นรองไปหรือที่มาชิกจะตัดในชุดนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะสามหนึ่ง สามสองอะไรประมาณนี้นะครับในตัวเด่นนะครับผมอ่ะถ้าเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดตรงนี้หนึ่งแปดสำหรับเด่นหนึ่งนะครับอ่ะนะขอให้เน้นถูกตัวขอให้มาในตัวเน้นนะครับเลขวิ่งขอให้มาสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว รับประกาศผลแทนรอบปกตินะมาชิกนะเราสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะขอบคุณทุกการติดตามใจมาชิกด้วยนะครับผมนะเป็นสูตรเป็นทางนะคอยย้ำเป็นสูตรเป็นทางจากผู้โชคดีบางอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องดีเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับผมโชคดีของทุกคนนะครับผมเนาะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโอ้โหข้างนอกนี่ลมแรงเลยวันนี้นะไปเจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับโชคดีครับ